วันนี้ผมจะมาอัปเกรดไอดีผู้ติดตามใน Blox Fruits จากไอดีสุดกากให้กลายเป็นเทพ ผมเพิ่งประกาศไป Discord แล้วก็มีคนส่งเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทุกคนที่ส่งไอดีเข้ามา มีโอกาสได้รับผลถาวรมูลค่า 10,000 Robux ผมลงทุนทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเวล ลงดัน ออกทะเล หรือล่าเลเวนทานคลิปนี้ผมเสียเวลาไปมากกว่า 10 ชั่วโมง ขอทุกคนแค่คนละ1ไลค์นะครับ เป็นค่าผ่านทาง แล้วก็ฝากกันกด subscribe ด้วยครับ ให้ถึง 1 ล้าน sub ภายในปีนี้ ทุกคนที่ดูอยู่อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อในเกมไว้นะครับ ผมจะสุ่มแจกผลถาวรฟรี และอย่าลืมนะครับ ใครที่มองหาไก่ตันราคาถูกเนี่ย แนะนำ My X Shop นะครับ เริ่มต้นแค่ 9 บาทเองนะ นี่คือผู้ติดตามคนแรกของเรา น้องเขาบอกว่าผมอยากไปโลก 3 ครับพี่ ซึ่งแน่นอนมันง่ายไปนะครับ ผมจะแถมโยรุถาวร และทำ V2 และทำโยรุขาวดำเรียบร้อยกิฟแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้มี Dark Blade เข้ามาในกระเป๋าน่าเรียบร้อยคิดแค่อย่างเท่ เงื่อนไขทำโยรุขาวดำเผ่า V3 ให้ครบทุกเผ่า มนุษย์ปลาสกายมิงแต่น้องคนนี้ไม่มีสักเผ่าเลยครับ โอ้โห นี่แหละคือความตื่นเต้นของคลิปนี้ เราต้องมาทำให้น้องเขาหมดทุกเผ่าเลยครับ และในตัวนี้เป็นพระตื่นนะครับ ถือว่า เจ๋งแจ๋วมากเราต้องแก้ stack กันก่อนนะครับ เรามาอัพโอ้น่าจะอัพได้เยอะอยู่นะครับขอเป็นทีละ500อ่ะ อันนี้แล้วก็เน้นดาบนะครับ ก็มานา โอเค ประมาณนี้น่าจะพอนะครับกึ่งๆนะ โอเค เดี๋ยวเราลองฟันกันก่อนดีกว่า โยรุเพิ่งได้มาใหม่นะครับ มาได้เด้งแป๊บเดียวนะทุกคน ดูดิแป๊บเดียวมาร์ทแบบครบ50อยู่แล้วอ่ะ เรียบร้อย50นะครับ เราได้ skill X สุดเท่แล้วทุกคุณผู้ชม แต่มันยังไม่เท่ไง มันต้องเป็นขาวดำกากมากนะครับ ดูสีมันสิ สีดำมันต้องมีสีขาวแทรกๆนะครับ เรามาเริ่มทำเผ่า V2 กันแต่ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องทำ quest ไปโลก 3 ก่อนนะครับ กับไอตัวนี้ก่อนเลย ก่อนที่เราจะไปทำเผ่า V2 กัน เราต้องมาทำ quest นี้ก่อนเวล 850 รับ quest กับบาโทโลมิโอ มันจะให้เราไปจัดการ Swamp Pirate พอรับ quest เสร็จแล้วให้เดินออกมาหลังคาเฟ่เลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งตรงมาเรื่อยๆ และผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง50 ตัวไม่ใช่น้อยเลย และในที่สุดก็เสร็จสักที จากนั้นเราก็เดินไปส่ง quest กับบาโทโลมิโอ quest ต่อไปที่เราทำเนี่ย มาข้างบนแมนชั่น แล้วก็ดูที่โต๊ะนี้แนะนำให้ cap ไว้นะครับ หรือว่าดูตามคลิปนี้เลยก็ได้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ เรามาหาเทเวอร์กันก่อน และก็เอาผลหลักล้านให้มันนะครับ ห้ามเอาผลที่ไม่ถึงล้านให้นะครับ ไม่งั้นมึงจะเสียผลฟรี เพราะว่าผมเนี่ยโง่เสียมาแล้ว จากนั้นก็ไปจัดการบอสโดฟามิงโกมีโอกาส drop Swan Glasses หรือเรียกง่ายๆว่าแว่นตาโดฟา ความสามารถเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ โหดมากๆเลยนะ แล้วก็เรียบร้อย ครั้งนี้ผมโชคดีได้แว่นโดฟามาด้วยเลย แล้วเราก็กลับมารับ quest กับบาโท มันบอกค่ะ ก็คือไปจัดการบอสเจเรมี่นะครับ และก็กลับมาคุยอีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็วิ่งกลับไปที่คอลอสเซียม ก็ให้เอาตัวไปจิ้มกับปุ่มตามลำดับจากซ้ายไปขวา ขวา มันคือขวานะครับ พอกดแล้วเนี่ยประตูก็จะเปิดนะครับ ให้มาคุยกับแอดมินตัวแดงๆ แล้วเราก็จะ warp เข้ามาที่ห้องที่มีบอสอินดาอยู่ พอเราสู้ไปสักพักเนี่ยมันใกล้ตายนะครับ แม่งก็หนีแล้วนะครับ ตัดเข้าเนื้อเรื่องเฉยเลย
โอ้ย เสียงผู้ใดมันฮ้องมาแต่ไกลละบัดนี้ฮึเหมือนไผละบัดนี้
กูละงุดกับมึงอีหลีนี่มึงไปกาสีแดงนี่
เอาเรื่องของกูที่แหละกูมีสิทธิ์เลือก เสือก
ว่าจังสีก็เข้าทางตัวลูกพี่ เสร็จกูละมึงกูยังไม่เห็นมึงก็หัก ตายเลยมึง
อารมณ์ดิจิตอลอารมณ์ดิจิตอล
อาเจ้ยเฮ้ย ลบหาพ่อมึงก็เฮ้ย
วีซ่าโตยังกระจอกอย่ามาสู่กับเฮาดอกบอกคำน้อย
มึงเคยบังว่าห้ามมึงบอกห้ามกูหน่อยนี่เฮ้ยไงกูพ่อมึงอีกห้ามกู บอกหานี่เล่นสร้างหน่อยกู
ถึงกูจะบ่เคยเห็นแต่กูก็เคยเบิ่ง
มึงใจเย็นเลย
มึงจะไปไสฮะไม่กูกำซะดีๆหำน้อยๆของมึงหั่น
เฮ้ย แม่งปลักขี้กู
อยู่ลาๆไปแล้วมึงหั่น
โอ้ กูเจ็บดิลูกกูจุก
อึ๊บเอ้ยนะโมนะโมอมตะมา
เฮ้ยกระถางวะ โอ้โห แม่งกูเสียบก้นมันเลยแม่มึงเอ้
เฮ้ยคาถามีไว้ทองแท่งมีไว้ยัด
ยเนาะ โอ้มึงเห็นยังกูละบัดนี้ฮะ
ยัดหยังเดี๋ยวมึงจะฮูอีกจักหน่อยนี่แหละ
เบาๆเด้อลูกพี่
ยัดหน้ามึงหันเด้เนาะอึ๊บโอ้ยเนาะบักคำหน่อย กูมีความลับบางอย่างที่กูจะบอกมึง กูบ่ได้กาสีแดงโคตรแม่มึง
พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาโลก3ได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดประสงค์ของน้องเขาที่อยากมาโลก3ซึ่งมันง่ายเกินไป ขอกลับไปที่โลก2ก่อนละกันกูไม่น่ามาทรมานตัวเองเลยมาเรามาเริ่มทำเผ่า V2 กันนะครับ เหมือนจะอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่กับไอแว่นนี้นะครับ โอเค ดอกไม้จะให้เราไปหาอยู่3สีนะครับ จะมีแดงเหลืองม่วง3สีนี้คือต้องหาให้ครบ ดอกสีแดงเนี่ยจะเกิดทั้งหมด4จุดนะครับ3จุดแรกจะเกิดที่เกาะ Kingdom of Rose ข้างกำแพง และก็เดินขึ้นมาข้างบนแมนชั่นอยู่ตรงสวนดอกไม้ หน้าคาเฟ่เกาะกินโซนทั้งเกาะ นี่เราเจอจุดนี้ ต่อไปจุดเกิดของดอกไม้เสียเงินเกาะที่ควรเกิดมีแค่3เกาะเท่านั้น เกาะลับเล็กๆ ข้างๆเกาะเรือผี เกาะสุสาน และก็เกาะรีโมท นี่ไง เกาะสุสาน เราเจอเกาะสุสาน ต่อไปนะครับ สีเหลืองง่ายมาก ตีมอนอะไรก็ได้นะครับ ก็คือผมจะตีอยู่เกาะนี้แหละ ไหนๆก็มาแล้วจะได้ไม่เสียรอบนะครับ โอเค flower สีเหลืองโอ้เข้ากับสีเสื้อเลย แต่เสื้อไม่สวยนะครับเราต้องเป็นเสื้อ Atgiz เท่านั้นนะครับ <laughs> จากนั้นเนี่ยผมก็เดินกลับไปจ่ายเงินกับไอแว่น เพื่อที่จะได้เผ่าสกายเปีย V2 เอาจริงๆความสามารถไม่ต่างกับ V1 เท่าไหร่ ต่อไปเนี่ย V3 นะครับ ต้องไปรับ quest ที่บ้านหมาตรงนี้ จะอยู่ตรงหัวแหลมๆตรงนี้มั้งครับ ทุกคนน่าจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่ไง หรือว่าไอคนนี้วะบ้านหมาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะหลอกให้เสีย Robux โอ้ยไอ้นี่มันร้ายกาจนะครับ
ไม่ได้แดกผมหรอก
2 ล้านต้องเก็บเงินอีกโอ้ my god สร้างความยากลำบากนะครับตอนนี้เราต้องฟาร์มเงินกันก่อนมานะครับนี่คือของแถมนะเราจะกดเงินคูณ2ให้น้องเขานะครับผมจะได้ฟาร์มไวขึ้นด้วยไม่ใช่อะไร และผมก็ฟาร์มเงินจนถึง9ล้านสำหรับทำ3เผ่าเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาคุยกับแอดมินและเขาก็บอกให้เราไปจัดการเผ่าสกายเปีย
It was at this moment that he knew he fucked up.
ฉับเดียวตายและก็ไปส่ง quest กันเรียบร้อยตอนนี้เผ่า V3 ผมได้แล้วความแตกต่างก็คือมีปีกใหญ่ๆข้างหลังสามารถกดใช้ passive ได้ตอนนี้เสร็จไปแล้ว1เผ่าทำจริง เพิ่งเผ่าที่1โอ้โห โอเคยังเหลืออีก3เผ่าเผ่าที่เหลือผมมาตัดมาแค่ V3 เพราะอย่างอื่นมันทำเหมือนกันหมดเลยเช่นเผ่าต่อไปที่เราจะได้ก็คือ เป็นเผ่าปลา V2 ทำเหมือนเดิมเลยครับแต่รอบนี้ V3 ผมต้องตีเจ้าทะเลแล้วก็เรียบร้อยเผ่ามนุษย์ผมติดปัญหานิดหน่อยคือสุ่มไม่ได้สักทีต้องฟาร์ม fragment ผมสุ่มไป 3-4 รอบกว่าจะได้เผ่ามนุษย์น้ำตาแทบไหลโอ้ เผ่ามนุษย์ตีบอส3ตัวไดมอนด์เจเรมี่และก็ฟูจิโทระที่กินโซนเผ่ามิงเก็บกล่อง30กล่อง และก็ถึงเวลาไปทำโยรุขาวดำแต่ด้วยความโชคดีน้องเขาเจอที่เสกหนวดดำก่อนผมเป็นความโชคดีในโชคร้ายเพราะว่าถ้าตัวผมเจอเนี่ยผมสามารถเรียกคนมาช่วยหาได้เป็น10คนโอกาสได้ฟรีออร์ดเน็ตก็จะมากขึ้นเพราะว่าผมต้องใช้ที่เหลือเป็นใครก็ได้ที่ต้องเสกหนวดดำ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห ตัวเหลืองไม่ได้แต่ตัวนี้แม่งได้เฉยก็คือแบบโอ้โหตัวหลวงมันควรได้ไหมอ่ะเนี่ย โอ้ my god ได้แล้วอันนี้นะครับได้ฟรีรับเน็ตแล้วนะตอนนี้วิธีทำเนี่ยง่ายมากนะเราต้องเสกบอสหนวดดำก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็ตรงนี้ครับจะมีประตูทุกคนเราจิ้มเลยใช่ไหมจิ้ม โอ้ วีสองไม่เห็นขาวดำเลยมันยังไม่เป็นวีมันยังไม่สีขาวดำเลยทำไมหรือว่าพี่ทำไม่ได้หรือว่าแค่ไปทำ V2 ก็จะเป็นวะต้องลองไปทำ V2 พี่ว่า ว้าวชิบหายแล้ว
เฮ้ย รอลุ้นตรงนี้แหละว่าจะได้ไหมเอ้ยได้แล้วพี่
นี่ไง ว้าวว้าวขาวดำน้องว้าว เทเคว้าวนี่ ของแท้ตัวนี้ใช้เวลา10 ชั่วโมงเลยคนแรกนะครับก็ดีใจด้วยนะเหมือนน้องคนนี้จะได้เป็นยูถาวรกับมาตาดี้คูณ2แล้วก็เงินคูณ2นะครับถือว่าได้เยอะมากเลยและนี่ก็คือน้องคนที่2นะครับคนนี้เนี่ยขอกีตาร์บุ๊กมาซึ่งง่ายเลยนะครับเพราะว่าน้องเขาเวล 2,800 นะคือเงื่อนไขมัน 2,300 ถึงจะทำได้นะครับและก็ต้องใช้วัตถุดิบ3อย่างในการ craft นะครับจะมีเป็นกระดูก Dark Fragment ถังกัมมันตรังสีคือตอนนี้เนี่ยน้องเขามีถัง183ถังนะครับคือต้องใช้ประมาณ250แล้วก็กระดูก500นะครับแต่ขาด Dark Fragment ซึ่ง กลับกันมาอีกแล้วกับการล่าทะเลนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
มานะครับเนี่ยหนึ่งศพหนึ่งเผามันมืดไปหน่อยไหมเนี่ยตรงเนี้ยโอ้ไม่เหมาะกับตอนกลางคืนเลยนะครับนี่ดอกมา2ถังเลย3ถังตัวละถังเลย เรียบร้อย250 พอดีเป๊ะ
ครบแล้ว
วัตถุดิบตอนนี้คือเราครบหมดแล้วนะขาดแค่ Dark Fragment นี่ครับการยิงทะเลทำให้เจ้าเกิดนะเพราะว่ามันนอนอยู่ข้างล่างนะคุณผู้ชมพอมันได้ยินเสียงกระสุนป๊อกแป๊กแป๊กเนี่ยตื่นแน่นอนอันนี้สูตรลับนะครับสูตรลับสมัยพระเจ้าหาวนะครับเพื่อกดเสกเจ้าดิ นี่ผมบอกแล้วคุณผู้ชมเจ้าทะเลเกิดนะครับเป็นไงสูตรผมแต่ เจ้าเสก เพื่อกดเสกเจ้าดิ นี่ผมบอกแล้วคุณผู้ชม เจ้าเกิดไปยังไงเฮ้ยเจ้าเกิดเจ้าเกิด พี่มาแล้วน้อง เอ้า ตีเลยก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
drop ไหม
drop นี้เราผลงานจาก game pass จากแม็กช็อปเท่านั้นนะครับเอาละครับเริ่มเสกเลยเฮ้ยแล้วใครมันรีบวะน่ะ เอ๊ แล้วง่ายเลยผมมองว่าง่ายเลย เรียบร้อยอู้ตอนนี้วัตถุดิบเราครบแล้วครับได้มาทั้ง3ชิ้นเลยโอเค quest แรกเนี่ยคือง่ายมากๆนะครับ1คุณต้องรอ full moon อย่างนี้นะครับบนหัวเราคือเหลือเวลาแค่6นาทีนะผมจะพูดเร็วๆหน่อยนะครับอย่างแรกนะครับให้ไปที่หลุมศพตรงนู้นนะสะดุดตาเลยนี่นะครับกด plain ไปเลยกด yes ต่อไปเนี่ยให้เราไปจัดการซอมบี้ตรงนู้นนะครับพร้อมกันนะอย่ามาพร้อมกันนะครับ โอ้ย เหลือตัวเดียวเฮ้ยมันให้อยู่เหรอเฮ้ยมันให้อยู่ต่อมาเนี่ยก็คือต้องกดหลุมศพนะครับตามป้าย กด ตรงนี้นะครับ1 2แล้วก็3แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง4นะครับนับทำไมวะ กดต่อไปนะครับให้เข้าไปข้างในปราสาทนะข้างในปราสาทไปคุยกับตัวผีในห้องนั้นนะครับโอเคลองคุยกับตัวโกสนี้นะครับแล้ว ต่อไปให้เราไปทำ quest ข้างล่างห้องทดลองนี้โอเคกดสีนะครับอันนี้กดสี เพราะผมจะไม่ผิดนะทุกคนต้อง ดูตามท่อนะครับต่อไป quest ที่3นะครับให้มาดูข้างหลังตรงนี้คุณผู้ชมนี่เราดูจากมุมนี้หรือเปล่าน่าจะมุมนี้นะครับโอเคผม cap ไว้นะโอเค cap ไว้นะครับแล้วก็เข้าไปห้องข้างล่างตรงนี้นี่นะครับเราเปิดอันนี้ขึ้นมาเลยผมก็จะจัดตามนะครับก็คืออันนี้ง่ายๆนะครับให้ดูตามท่อนะครับว่าตรงหรือเปล่าทีนี้เนี่ยเราก็สามารถ craft ได้แล้วนะโอเคเราเตรียมวัตถุดิบมาพร้อมเลยนี่เรียบร้อยนะครับเราทำ guitar book ให้น้องเขาเสร็จแล้วและก็เรียบร้อยครับ guitar book เนี่ย มี mastery แล้วคือมี600ครบนะครับน้องคนต่อไปเนี่ยขอเข้ามาก็คือหมัดแวมตัดมาที่คนแรกครับเวล1โคตรน่าเกลียดโหน้องจะให้พี่ฟาร์มอ่ะเดี๋ยวผมฟาร์มให้น้องเขานะครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มเวล1นะครับนี่กดรับ quest ตรงนี้นะครับเวลแรก เรียบร้อยเวล5แล้วนะครับน้องเขาอยากได้แบบพายใช่ไหมรอแป๊บ นี่เรียบร้อยนะครับน้องเขาได้หมัดแวมไพร์แล้วนะทีเนี้ย คนนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะทรงมาดีมากๆนะครับเพราะว่ามีเงินให้เรา 800,000 ขาดเยอะไปมากเลยนะทุกคนเนี่ยอันนี้น่าจะยากสุดนะครับกับ Dark Fragment ที่ต้องใช้ถึง2อันเลยแล้วก็อันนี้อีก1ตัวนะครับตัวนี้ก็เงิน23ล้านอันนี้เงินครบหมดแล้วไม่ต้องฟาร์มอะไรเพิ่มเลยมีแค่ Dark Fragment กับเคี้ยวแวมไพร์นะครับโคตรยากอ่ะทุกคนอันเนี้ยโคตรของโคตรยากวัตถุดิบที่ต้องใช้เนี่ยก็จะเป็น Dark Fragment 2เคี้ยวแวมไพร์20แล้วก็ลูกไฟ20ใช้เงินเขียว5ล้านเบลลี่นะครับแล้วก็ Fragment 5,000 เบลลี่และนี่ก็คือผู้ติดตามทั้ง4คนนะครับขวามือเนี่ยอยากได้เป็น7หมัดนะส่วนซ้ายมือของเราเป็นหัวใจรีเมนทานนะครับซึ่งมันสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับเพราะว่าการทำ7หมัดเนี่ยต้องใช้หัวใจรีเมนทานไหนๆก็ไหนๆครับนะครับเราจะปล่อยพวกไก่ไว้ตรงนี้นะครับแต่เราจะเอาตัวหนึ่งมาก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้คือต้องไปด้วยเพราะว่าตัวนี้น้องเขาก็คือไม่มีเงินนะครับต้องฟาร์มเงินเราจะแวะฟาร์มเงินกันด้วย โอ้โห เงิน200,000โอเคเราไม่ต้องมีเงินคูณ2ก็ได้นะครับโอเค นี่ไม่ได้นานจัดนะครับคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ก็คือวิ่งไล่เก็บลูกไฟนะครับ ปึ๊บปึ๊บ มันต้องเท่าไหร่ถึงสุ่มได้อะ
10 อันขึ้นไปพี่
แล้วมันสุ่มได้เลยไหมหรือว่าต้องรอหมดก่อน
สุ่มได้เลยสุ่มได้เลยถ้าหมดมันก็สุ่มไม่ได้ดิพี่
อ่ะประมาณนี้นะครับ22อันขอของดีๆกดตรงไหนวะทุกคนตรงนี้นะ
700 700
เฮ้ย ได้อะไรอ่ะได้ของเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนล่ะได้ริบบิ้นนะครับโอ้โห
ดีอยู่
กากสุดในไอเทมที่จะได้เลยนะครับตอนนี้ <laughs> นี่นะ 4ตัวนี้นะครับจะได้หัวใจแล้วเพราะว่านี่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะผมขออนุญาตกดเลยนะครับ
ได้ตัว
เรียบร้อย
เปิดโปรตีดีกว่า
มาแล้ว
ไม่ตายครับพี่ชายใหญ่
แล้วมันเปิดประตูได้ปะเปิดมิติอ่ะ จะตายเนี่ยไอ้เหี้ย ตอนนี้นะครับครูดาวจ่ายได้แล้วนะเราจ่ายกันก่อนต้องได้หัวใจเรียบร้อยผมแก้ได้แล้วนะครับตอนนี้ โอเคทุกคนคนนี้นะครับขอหัวใจเลยบรรทานไปแต่คนฟาร์มผมเนี่ยเหมือนเขาจะเผลอไปคราฟหมัดนะครับแต่ถ้าเป็นออเดอร์ปกติเนี่ยเราจะไม่ให้เกิดขึ้นแบบนี้นะครับผมจะหาหัวใจให้ใหม่เลยแต่ผิดพลาดไปแล้วนะครับก็คือมันเอาไปแลกกับไอ้ตัวนี้แล้วแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะครับเราตัดมาที่หมัดแวมไพร์นะครับตอนนี้วัตถุดิบพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะบริการเหมาแวมไพร์จากแม็กช็อปนะครับนี่มีหัวใจเลเวนทานกับ Dark Fragment นะครับแล้วก็เป็นเขี้ยวแวมไพร์20นะครับคือเรียกได้ว่าพร้อม craft เลยตอนนี้ผู้ติดตาม2คนนี้อยากได้ fragment นะครับผมจะให้คนละ 20,000 fragment ตัดมาที่ตัวแรกเนี่ยมีแค่ 1,600 เองนะครับส่วนอีกคนนึงมีแค่ 7,000 ขอไปแบบเร็วๆเลยกัน ตอนนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ 20,000 fragment กลายเป็น 30,000 เลยอีกคนนึงเนี่ยเป็น 25,000 นะครับโอ้โหเอาไปแบบจุกๆเลยนะแหมน้องน้องดูอยู่ก็กดไลค์ให้พี่คนละ1ไลค์กันหน่อยนะครับ สุ่มผลให้ด้วยโอ้ยเกลือ โอ้โหเวล6นะครับแต่น้องคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากได้อะไรก็ได้เช่นผลอะไรอย่างนี้ครับอะไรก็ได้ที่มันไม่ยากสำหรับพี่โอ้โหยังดีบอกว่าไม่ยากนะครับขอบคุณครับเสร็จแล้วบอกด้วยนะครับผมไม่ได้มาตอบหรอกแต่ผมจะแน่ใจว่าเขารหัสได้แล้วน้องเขาบอกว่ากดติดตามมานะอันนี้มันมารู้นี่ ในช่องผมนะครับแต่เราเอาตัวหลักเนี่ยไปสุ่มผลให้น้องเขาดีกว่านะหวังว่าจะได้ผลดีๆนะครับขอให้น้องเขาได้ผลดีๆก็ผมจะหลับตาทุกคน ผลอะไรผลอะไรผลอะไร ผลดีๆเธอหลักล้านหลักล้านหลักล้านโอ้ยโอเค ผลโกดนะครับคือผมไม่รู้จะให้อะไรนะไปฟาร์มไม่ให้ตันนะใช้ผลเนี้ยพี่ตามคนที่7นะครับน้องเขาอยากได้เป็นเวลตันนะครับจัดไปและก็เรียบร้อยตอนนี้น้องเขาเวลตันแล้วนะครับโอ้โห ไวมากๆเลยนะผู้ติดตามคนต่อไปเนี่ยน้องเขาบอกว่าช่วยหาเฟืองหน่อยง่ายมากเลยนะครับคือน้องเขาเหมือนจะมีกระจกนะครับคือเราแค่ไปหาก่อนรับมองพระจันทร์แล้วก็วิ่งหาเฟืองแค่นั้นเลยดูเหมือนน้องเขาจะชอบเล่นผลคิสเนะด้วยนะคุณผู้ชมไหนก็ไหนนะครับขอเปผลคิสเนะกันหน่อยนะนี่นะครับโกบอนเลยน้องคนนี้นะครับคิสเนะถาวร 4,000 Robux อุ้ยมาเอาไปเลย นี่นะครับได้มาแล้วผลถาวรน้องเขาคงแบบดิ้นตายแล้วนะครับทุกคนน่าจะดีใจนะครับได้ผลถาวรมานะทุกคนหวังว่าเกาะจะเกิดไวๆนะครับเกาะลับนี่ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะจริงๆอ่ะหายากอยู่เหมือนกันเพราะว่าทุกคนเหมือนน้องเขาจะเจอนะครับน้องให้เปิดประตูมาหน่อย โอเค ว้าวเจอแล้วนะครับแต่ตอนเช้านี่น้องโอ้อ๋อพระจันทร์กำลังออกกำลังลงกำลังลงโอเคโอเคโอเคมืดแล้วนะคุณผู้ชมเราทำเผ่ากันก่อนดีกว่าเปิดแล้วก็มองนะครับเรามีเศษกระจกอยู่มอง นี่ไงได้แล้วได้แล้วหาเฟืองนะครับอุ้ยผมไม่เคยหาเฟืองเจอเองสักครั้งนะตั้งแต่เล่นมานี่นะครับภารกิจของน้องคนนี้นะเสร็จไวมากนะครับใช้เวลาแค่ชั่วโมงหนึ่งแต่ชั่วโมงหนึ่งก็เยอะอยู่ถ้าเรามีเฟืองเราดึงคันโยกได้นะครับนี่ ตั้งกึกเลยประตูเราเปิดแล้วนะครับน้องเขานำเผาได้แล้วนะคนนี้นะครับขอหมัดแวมไพร์มานะซึ่งผมจะไม่ทำให้นะครับเราจะให้ฝนถาวรแทนนี่ไงแล้วน้องเขามีสายฟ้าด้วยไงอุ้ยโว้วน่าจะเป็นสายฟ้าตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนนะครับทุกคนเราจะให้ผลสายฟ้าน้องเขาไปนะครับ และนี่ก็คือผู้ติดตามคนสุดท้ายนะครับโอ้โหเป็นคันคำสาปเลยมาจากมหาเวทผนึกมารนะครับดูหน้าตามาดิ <laughs> น้องคนนี้นะครับเขาบอกว่าอยากได้สัก 5,000 เงินม่วงนะและก็ส่งรูปนี้มานะครับติดตามไอมารุนะครับไม่ต้องไปติดตามมานะคนนี้ติดตามผมก็พอนะครับนี่ติดตามผมแล้วนะครับนี่นะครับทุกคนผลมังกรใช่ครับผมจะกิฟให้น้องเขา 5,000 Robux ครับโอ้โหเป็นการอัปเกรดดีที่แพงที่สุดเลยนะครับ แถมคนนี้เขาขอมาแก้แบบเมนด้วยนะครับขอแบบง่ายๆผมก็จัดให้ผลถาวรเลยนะครับ เรียบร้อยแถมไปให้เลย หวังว่าน้องดูคลิปนี้อยู่จะดีใจนะครับที่ให้ผลมังกรถาวรตอนนี้เราให้น้องเขาเรียบร้อยนะครับแต่เราจะให้เจ้าตัวเนี่ยมากดรับเองนะครับโอเคฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
โอเค เข้ามาแล้วใช่ไหมน้องเข้ารหัสตัวเองที่ส่งมาให้พี่เลยอันนี้รหัสรองเหรอหรือว่ารหัสหลัก
รหัสหลักครับ
โว้ดีเลยเหมือนน้องเขายังไม่รู้นะครับว่าตัวเองจะได้ผลถาวรน้องแล้วกดไปที่เมนูเนี่ยน้องแล้วกดไปที่ร้านค้าแล้วกดไปที่ของขวัญน่ะ นั่นแหละเห็นยัง
ขอบคุณครับ
ดีใจไหม
ดีใจมากครับ
น้องได้ผลมังกรถาวรเลยเนี่ย เยโด เท่จัดโอ้โห กระป๋อมยักษ์อย่างเท่แล้วน้องมี skin มังกรดำด้วยเหรอหรือว่าอ๋อมันเป็นสีฟรีใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับฝากกดติดตามช่อง Atgiz กับพี่มารุด้วยนะครับ
มารู้ไม่ต้องกดดิน้องมารู้มันไม่ช่วยเลยมีอะไรฝากคนดูไหมครับ
ดีใจมากเลยครับใจมากเลยที่ได้ผลมังกรครับ
โอ้ยเสี ยงน้องไม่ค่อยดีใจนะเอาไว้กิจกรรมหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนจอยเข้า Discord มานะอาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนน้องเขานะครับที่ได้ผลถาวรไปนะครับมีกิจกรรมอีกผมก็จะประกาศใน Discord เท่านั้นนะครับ